สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอาชุดเช็ครั่ว เป็นถังไนโตรของทางร้านนะคะ แล้วก็ตัวเกจตัวนี้นะคะ ของทางร้านที่ลูกค้าถามมาว่าเช็ครั่วได้หรือเปล่านี่นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะของของทางร้าน เกจของเรานะคะ ที่ลูกค้าถามมาว่าเช็ครั่วได้หรือเปล่านี่นะคะ วันนี้ทางร้านก็เลยนำมาเช็ครั่วให้ดูนะคะ เช็ครั่วระบบให้ดูว่าของเราเช็คได้ไหม นี่ค่ะ ตอนนี้เราเปิดแล้วนะคะ เราเปิดเราทำการเช็ครั่วแล้ว อันนี้ตัว pressure gauge ของเรานะคะ แต่ตัวนี้ค่ะจะไม่มีข้อต่อทองเหลือง ลูกค้าต้องซื้อข้อต่อทองเหลืองแยกไปเพื่อต่อกับสาย อาร์ ยี่สิบสอง ให้ได้นะคะ เพราะว่าของเดิมเขาจะเป็นหางปลาไหลมา เป็นหางปลาไหลแบบนี้มานะคะ เป็นหางปลาไหลมาในชุด อ่า นั้นเลยต้องต้องเปลี่ยนเป็นข้อต่อทองเหลืองของทางร้านไป
เย็นเนี่ยเปิดมาเนี่ย
ก็คือถ้าซื้อเกจอันนี้ก็ต้องซื้อข้อต่อทองเหลืองแยกไปนะคะ แล้วก็นำมาต่อกับสาย อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเปิด เปิด เปิดวาล์วแล้วนะคะ เช็คอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ก็จะเห็นเลยว่าเช็ครั่วได้เนี่ยค่ะ ถ้ามองจากตัวที่เราเช็คอยู่ เห็นไหมคะ ฟองอากาศมันขึ้น ว่าเจอรั่วแล้ว ว่าเจอรั่วแล้วนะคะ นี่คือเช็คอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะคะ ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าเอออยากได้แรงดันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เราก็มีตัวนี้นะคะ เช็คได้ ห้าร้อยถึงสี่ร้อย พี เอส ไอ ตัวนี้จะเป็นงานทองเหลืองนะคะ เป็น body ทองเหลือง ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อซื้อตัว ข้อต่อทองเหลือง ขออนุญาตวางก่อน ไม่ต้องซื้อข้อต่อทองเหลืองนะคะ เพราะว่าชุดนี้เขามีมาให้ในตัวแล้วไอตัวข้อต่อทองเหลืองที่จะไปต่อกับสาย อาร์ ยี่สิบสอง อะค่ะ หรือไปต่อตัวเช็คอะค่ะเนี่ย อันนี้มีมาให้แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวเกจตัวนี้อ่ะต้องต้องซื้อแยกไปนะคะ เราจะมีจำหน่ายสองตัวนะคะ ของทางร้านเราจะมีเกจสองตัว ตัวนี้จะเช็คได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย พี เอส ไอ นะคะสำหรับแอร์ตัวใหญ่ๆค่ะ ที่ต้องการเช็ครั่ว อันนี้เป็นของทางร้านใช้เองนะคะ อันนี้ใช้จริงนะคะ ก็มาบอกลูกค้าว่าใช้จริงทีมช่างของเราใช้จริงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้องการงานดีๆนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย body ทองเหลือง อ่า นี่ใช้มาหลายปีแล้วนะลูกค้า ใช้มาหลายปีแล้วก็ยังทนอยู่เลย ยังยังเช็คได้อยู่เลย แต่วันนี้เอาตัวเล็กมาให้ลูกค้าดูสำหรับช่างที่เออเช็คไม่ได้เยอะมาก ช่างตู้เย็นเออเช็ครั่วเออตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เยอะมากค่ะ ก็เอาตัวนี้มาให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ตอนนี้คือเห็นเลยว่าเขาเช็คได้นะคะ ตัวนี้ เล็กแต่จิ๋วเอ้ยจิ๋วแต่แจ๋วต้องบอกก่อนว่าเขาเช็คได้ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นถังของทางร้านนี่ค่ะ ของเราก็จะมี สอง คิว แล้วก็ หนึ่งจุดห้า คิว แล้วก็ หก คิว นะคะ ถังของเราก็มีมีจำหน่ายเป็นถังใหม่นะคะ ของทางร้านเป็นถังใหม่ปีผลิต สองพันยี่สิบห้า เดือนสี่ นี่ค่ะ สองพันยี่สิบห้าเดือนสี่เดี๋ยวเอา เออ หมุนไปไหนหาไม่เจอ แป๊บนึงนะคะ หาปีผลิตไม่เจออ่านี่เจอละสองพันยี่สิบห้าเดือนสี่ค่ะสองพันยี่สิบห้าเดือนสี่นะคะถังปีผลิตปีใหม่นะคะ แล้วก็เกรดก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยลูกค้าสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะสินค้าเรามีพร้อมจะส่ง อันนี้ก็จะเป็นสองคิว สองคิวกับ หนึ่งจุดห้า คิวนะคะใช้เองขายเองค่ะลูกค้ามั่นใจได้เลยของเราใช้เองขายเองค่ะทีมช่างเราก็ใช้เหมือนกันนะคะในการเช็ครั่วครั้งนี้ ค่ะสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลย โอเคค่ะ เรียบร้อย ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะสินค้าคุณภาพนะคะสินค้าพร้อมเนื้อทางเราสามารถเติมได้ทุกที่นะคะลูกค้าเติมได้ทุกที่ที่รับเติมอะค่ะที่ไหนรับเติมเติมได้เลยค่ะแต่ว่าของเราจะมี มีเนื้อมีเนื้อไปพร้อมแล้วในตัวถังเออช่างช่างคะเปิดฝาให้หน่อยช่างคะช่างคะเปิดฝาให้หน่อย เปิดฝาเปิดฝาวาล์วให้หน่อยค่ะ
มุกหันตัวสองคิวมาทางนี้หน่อยดิเออมันจะถ่ายรายละเอียดใช่ใช่
อ่า เปิดยากจัง
หมุนอีกหมุนอีกหมุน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 ไป
เกี่ยว
ตั้งแต่ ไอ เอส โอ เลย อ่ะหมุนหมุนกลับมาดิ เออหมุนกลับมา
อืมทำไม
เกลียวขบบ่อยนะรู้สึกว่าลูกค้าแจ้งมาบ่อยเรื่องเกลียวขบอ่ะ จริงๆเราน่าจะเอาหกคิวมาตั้งตรงนี้ด้วยนะน้องโบไม่ได้ stop กล้องไว้ใช่ป่ะที่ไหน stop ไหม
stop ได้
เดี๋ยวนะขอมาอีกทีเพราะว่ามีถังเนี่ย
อ๋อปิดอันนี้ไว้ ถ้าอยากให้เห็นชัดกว่านี้ก็ต้องเร่งให้มันแรงขึ้น
คันเร่งดิ มันจะได้เห็นตรงนี้
ชื่นใจ